รู้สึกว่าร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะพี่
วันนี้ก็เป็นวันที่เก้านะที่พี่พี่มาที่เนี่ย
ค่ะก็คือนับจากวันแรกใช่ไหมคะ
นะคะ นับจากวันแรกก็เป็นวันที่เก้า
ค่ะ จ้ะ
ที่มา แล้วก็แล้วก็เออ ก็รู้สึกว่าแบบ
วันนี้รู้สึกว่าร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปไงบ้างคะ
อืมก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ จากเดิมที่ เราทานยา ทานยาก็คือมีอาการก็คือแบบว่านอนไม่หลับเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปได้ได้ได้ไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ
จ้ะ ค่ะ
เอ่อ ทางการแพทย์มาเนาะเขาก็บอกว่าเออโรคมันรักษาไม่หายนะจะต้องทานยาไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็คือที่พี่เรามีอาการเรื่องนอนไม่หลับใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่แต่ทีนี้ทีนี้แต่เราก็ไม่ได้กินเป็นยานอนหลับแต่กินเป็นยาทางทางของทางยาจิตเวชเพราะว่าเขาบอกว่าสารเคมีในสมองอ่ะมันไม่เท่ากัน
จ้ะ ค่ะ
มันไม่ balance นะทีนี้เราก็เลยว่าเราต้องกินนั้นเท่าไหร่บอกว่าเราต้องกินคงต้องตลอดชีวิตแต่ทีนี้เราก็เป็นห่วงตับตัวเองเนาะเพราะว่ามันคือสารเคมีอย่างนึงอยู่แล้วแหละมันต้องมีการสะสมดังนั้นเราก็ได้ไปมีมีการได้ศึกษาของแพทย์แผนไทยด้วยว่าเออองค์รวมทำไมคนสมัยก่อน
ค่ะ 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 ค่ะ
ใช่ไหมคะเออทำไมเขาแบบ
ค่ะพี่
กินอยู่แล้วเขาไม่มีโรคภัยอายุยืนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแข็งแรงด้วย
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้เราก็มาเจอเอ่อเปิดเปิดไปแล้วก็มาเจอเจอเรื่องฝังเข็มเนี่ยจริงๆได้ยินมานานแล้วก็เคยพาคุณแม่ไปฝังเข็มกับ
อืมมีมานานแล้วเนาะ
กับหัวเฉียวด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็แต่อันเนี้ยเนี่ยที่มาเนี่ยคืออันที่หนึ่งหมอไม่ได้เป็นแพทย์แผนจีนอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ อืมก็คือคุณหมอนะคะพงศธร
ใช่ ใช่ใช่คุณหมอพงศธรไม่ได้เป็นแพทย์เอ่อเขาเป็นแพทย์แผนปัจจุบันด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็มาเสริมด้วย การฝังเข็มใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดเนี่ย คือเราก็เป็นคนที่อยู่ในยุค แบบ วิทยาศาสตร์เนาะก็เราก็
ค่ะ
เอออะไรที่มันมันมันน่าจะมาปรับปรับใช้กันได้เนี่ยแต่ยังยังไงก็ยังเป็นคนที่ว่าเชื่อว่า คนเอเชีย เราก็ต้องใช้แพทย์แผนทางเอเชีย
ก็คือก็คือก่อนที่พี่จะเข้ามาพี่ศึกษาหนึ่งคุณหมอก่อน
รักษา ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็แนวคิดของเราที่เรามีความเชื่ออยู่แล้วว่าการฝังเข็มเนี่ยจริงๆแล้วมันมันมีมานานแล้วมันดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ศาสตร์ที่ใช้เนี่ยมันมันเป็นคุณหมอนะคะก็คือเป็นเป็นคนเอเชียด้วย
ค่ะ
นะคะ
แล้วก็คือคือหมายถึงว่ามันมันมันทำมาหมายถึงว่า มันมีมาตั้งนานแล้วเนาะห้าหกพันปีอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเพราะว่าสมัยก่อนมันก็ไม่ได้มียามีอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเหมือนทำไมอ่ะบางทีเราไปเจอทำไมหมอแมะแมะปุ๊บรู้เลยหรืออะไรเงี้ยแต่อันนี้อันนี้คุณหมอให้คุณหมอจะดูที่ลิ้นนะคะ
อืม อืม ก็คือให้แลบลิ้นยาว
<laughs> ใช่ดูที่ลิ้นแล้วก็มันก็จะบ่งบอกได้อะไรอย่างเงี้ย
ๆค่ะ
อืม
ก็คือเชื่อประมาณนึงแล้วก่อนที่จะมาพบคุณหมอ
ก็คือศึกษานะคะ
ค่ะ
ศึกษาว่า อะไรเป็นยังไงอะไรศึกษาศึกษาตรงนั้น
พี่นุชศึกษาอยู่นานไหมคะสำหรับคลินิกเรา
มาด้วย ของคลินิกเราเหรอ ก็ดูศึกษาอยู่ประมาณ ประมาณน่าจะประมาณ สองอาทิตย์เนอะ
อื
สองอาทิตย์ก็คือตามถอยตามดูคลิปอะไรอย่างเงี้ยไปค่ะ
ม ค่ะ
เป็นเป็นเป็นบังเอิญว่า เพื่อนส่งคลิปมาแต่ไม่ใช่คลิปของเอ่อคุณหมอพงศธรนะแต่ว่าข้างล่างเนี่ยมันจะมีมีเอ่อเหมือน suggest ให้เรา suggestion อะไรอย่างเงี้ย
รายการที่น่าสนใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าก็เลยเออเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปดูแบบว่าฝังเข็ม
ค่ะ
ฝังเข็มย้อนวัยหรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ย
ค่ะ
ฟื้นฟูร่างกายอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยเข้าไปดูว่าเอ๊ะหลักการที่ที่คุณหมอฝังเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
อ่าพอยิ่งรู้ว่าโอเคเป็นหมอทางแผนปัจจุบันด้วย
อื
เราก็เลยว่าอืมยังไงก็ลองลองถอยดูคลิปไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะว่า
ม
ว่า แต่แต่ยังไงว่าว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
แต่ด้วยด้วยด้วยส่วนตัวแล้วเนี่ยคือเรา เราไม่ไม่อยากรักษาตัวเองที่ปลายเหตุไง
ค่ะ
เหมือนว่าเราบอกว่าเรา เราไม่หลับเรานอนไม่หลับแล้วเราต้องไปกินยาให้หลับ
ค่ะ
แต่จริงๆมันอาจจะเกิดจากข้างในของเราก็ได้ใช่ไหมก็คือที่ว่า
อืม
บอกว่าเออให้มันออกมาจากข้างในสู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือถ้าสมมุติว่าเราเราเรื่องสมมติว่าเราแต่งหน้าใช่ไหมคะเราก็ต้องเอาจากเนี้ยเข้าไปแล้วก็ต้องลบออกใช่ไหมคะแต่ว่าผิวข้างในเรามันไม่ได้เปล่งปลั่ง
ค่ะ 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 คือมันไม่ได้ออกมาจากข้างใน
ไม่ได้ไม่ได้ออร่าอ่าไม่ได้เปล่งเปล่งปลั่งจริงอะไรอย่างเงี้ยคือต้องอาศัย
ค่ะ
อาศัยพวก makeup พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมพวกพวก makeup นี่ก็เป็นสารเคมีเนาะ
ค่ะ
อ่าเราก็พยายามที่จะไม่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 ใช้มากอะไรเงี้ยอยู่บ้านก็จะไม่ใช้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม แสดงว่าพี่นุชศึกษาพี่นุชมองว่าตรงเนี้ยมันมันแก้จากข้างใน ไม่ว่าจะในเรื่องของสุขภาพอาการที่เราเป็นหรือว่าเรื่องผิวของเราเนี่ยมันน่าจะออกความสวยเนี่ยมันน่าจะออกมาจากข้างในมากกว่า
ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่านั้นก็คือก็คือ
มันมันถึงจะเป็น การรักษาจริงๆ
ใช่ก็คือเหมือนเรากินแทนที่จะกินยาเป็นอาหารเดี๋ยวนี้คนกินยาเป็นอาหารกินวิตามินกินอะไร
ค่ะ ใช
แต่เรากินอาหารให้เป็นยา
่ ค่ะ
แล้วแล้วพี่จะสนใจเรื่องของความสวยงามอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็ได้ไปอบรมที่ของมหิดลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ดำเนินสปาเพื่อสุขภาพ นะพี่จบเป็นรุ่นที่สิบเอ็ด
อืมค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็แล้วก็คือได้ได้ความรู้มาเยอะเลยได้ความรู้มามากมากเลยทั้งในเรื่องของเครื่องสำอางเองเครื่องเรื่องของเอ่อ
ค่ะ
เส้น เรื่องของต่อมเส้นน้ำเหลืองอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
คือได้รู้ได้รู้ตรงนั้นมาเยอะแล้วก็ เอ่อ มันก็เหมือนมาแมทกับที่เราที่เราต้องการอ่ะ
แสดงว่าตรงนี้กับตรงที่พี่นุชเคยรู้มาก่อนเนี่ยมันเป็นเชื่อมโยงกันได้ มันเป็นเรื่องเดียวกัน
ใช่ใช่มันเป็นมันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบว่าโอเคแต่อันนั้นคือแพทย์แผนไทยใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแต่ว่าเราฝังเข็มนี่คือแผนจีนใช่ไหม
ค่ะ
แต่ทีนี้แพทย์แผนไทยเนี่ยก็ใช้วิธีอะไรพิธีวิธีแบบเป็นแบบนวดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หรือว่าการกินอาหารให้ตรงฤดูตรงธาตุอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็มันก็มีธาตุสี่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันดินน้ำลมไฟเหมือนกัน
ค่ะ
แต่อันนี้อาจจะตัวฝังเข็มมันอาจจะเร็วหน่อยเพราะว่ามันจะไปตามจุด ลมปราณเลยใช่ไหมคะตามชี่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็ก็อาจจะเร็วหน่อยถ้า
พูดพูดถึงตอนที่ฝังนิดนึงพี่หนูรู้สึกไหมตอนที่กำลังฝังอยู่
ก็อย่างฝังเข็มน้ำที่ตรงขา
ค่ะตรงที่หัวเข่าเนาะ
ก็ ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างรู้สึกถึงพลังไหมพี่
ตรง มัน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 ใช่มันมันเหมือนมีมีอะไรเข้าไปแบบหมุนเวียนอยู่อยู่ข้างในอะค่ะแล้วมันก็
อืม
เหมือนขาเราหนักๆอะ
อืม
ตื้อๆหนักๆอะไรอย่างเงี้ยคือ คือแบบ สักพักเลยล่ะนานเหมือนกันละอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีตอนที่ฝังตรงข้อมือตรงนี้นะคะ
อืม ค่ะ
เนี่ย มันวิ่งเหมือนมันเป็นแบบไฟฟ้าช็อตมาถึงตรงนี้เลยอะ
อืม
เรารู้สึกเลยอะ เรารู้สึกเลยว่าอุ๊ยเหมือนไฟช็อตอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ก็คือมันแสดงว่ามันมันก็คือเลือดลมมันคงไหลเวียนไหลเวียนแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแสดงว่ามันมีอยู่จริงนะพลังลมปราณที่เขาพูดถึง
อ๋อ อันนี้อันนี้เนี่ยคือคือพี่เชื่อว่ามีอยู่จริงอยู่แล้วเพราะว่าอย่าง ถ้าถ้าแบบเราดูหนังเนาะ <laughs> วัดเซาหลิงเฟิงหลินอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่ามันเป็นศาสตร์ที่
ค่ะ
มีอยู่จริงไง
ค่ะมันมีอยู่จริงค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบเออเป็นเรื่องที่เขาแต่งไง เป็นศาสตร์จีนที่มีอยู่จริงแต่ทีนี้
อืม ค่ะ
เราก็ต้องหาคนที่รู้
ค่ะ
รู้และทำถูกต้องจริงๆเท่านั้นเอง
ค่ะ
อันนี้คือเป็นคือเป็นเรื่องของวิจารณญาณก็คือเราเราต้องเป็นคนค้นหา
ค่ะ
เราต้องเป็นคนค้นหาว่าเออจะทำที่ไหน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เยอะนะเยอะนะฝังคงฝังเข็มอะไรก็เยอะเยอะมาก เออแต่ว่าได้ผลไม่ได้ผลมันก็เรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างอย่างแรกเราต้องเลือกที่บุคคลคุณหมอด้วยแล้วก็เลือกที่วิธีการของเขาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่อันที่หนึ่ง ถูกค่ะใช่ค่ะ ก็ต้องดูดูเรื่องของความเชื่อถือ
ค่ะ
เรื่องของอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วิธีการเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็ค่าใช้จ่ายอะไรพวกเนี้ยเราก็ต้องดูดูหมดอะค่ะ
อืม
ว่าคือคือเวลานั้นเนี่ยการรักษา ตัวนี้เนี่ยถ้าเราฟื้นฟูสุขภาพของเราเนี่ย มันคือ มันคือเหมือนแบบ มันฟื้นฟูจาก ข้างในเลยนะ
ค่ะ
ตับไต กระเพาะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ออกมาพอนี้ถ้าข้างในเหมือนข้างในมันสะอาดมันดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ผิวเรามันก็ออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็จะเป็นแบบนั้นแล้วก็
อืม
แล้วก็ คือแทนที่เราจะแบบเหมือนกับว่า รอรอแล้วให้เราไม่สบายก่อนอะ
ค่ะ
แล้วเราค่อยไปหาหมออะ
ค่อยมาดูแล
ค่อยมาดูแลเออทำไมเราแบบ
อืม ไม่ดูแลตัวเองก่อน
เราดูแลเขาสม่ำเสมอจะดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามีเวลาแล้วก็ เอ่อสามารถดูแลเขาได้สม่ำเสมอเนี่ยสุขภาพก็จะอยู่กับเราแบบนานแล้วก็ไม่เจ็บป่วยเนาะ
ค่ะ
ก็คือก็คือไม่เจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วหลังจากฝังเข็มกับเราไปแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่คะพี่
ครั้งนี้เป็น ฝังฝังเข็มน้ำเป็นครั้งที่ห้าแล้วค่ะ
ครั้งที่ห้าหลังจากฝังไปแล้ว ตรงตามที่เราคาดหวังไหมคะตรงตามที่เราคิดไหม
ก็ก็
ผลผลที่ได้รับเป็นยังไงบ้าง
คือคือจากเดิมเดิมที่มาเนี่ยก็คือ เอ่อเรื่องสุขภาพล้วนๆไม่ได้แบบว่าเหมือนกับว่าเออจะเอาสวยเอาอะไรอะไรเงี้ยเพราะ
ค่ะ เน้นไปที่สุขภาพข้างในก่อน
เน้นที่สุขภาพอยู่แล้วข้างในเพราะว่าเพราะว่ารู้อยู่แล้วแหละว่าเดี๋ยวสุขภาพข้างในมันดีเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะออกเองออกมาที่หน้าตาผิวพรรณอะไรเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เน้นตัวนั้นแต่เน้นเน้นเรื่องของสมดุลเรื่อง
ค่ะ อืม
balancing ของของตัวค่ะของสุขภาพ
ของร่างกายเราค่ะ
ค่ะ อ่า ก็ถ้าเป็นทางจีนนี่ก็จะเป็นพลังลมอะไร
ลมปราณ <laughs> ค่ะ
ใช่ไหมคะลมปราณ ค่ะ
แล้วสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายตัวเองไหมคะพี่หลังจากที่ฝังไป
ก็ อืม
เป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็ตื่นเช้า
จ้ะ
ตื่นเช้าปกติเอ่อมันจะ พี่จะนอนแบบ เหมือนว่าเออกว่าจะลุกได้กว่าจะอะไรได้แบบว่าเหมือนมันเพลียเนาะ
มันไม่อยากรู้มันมัน
เหมือนมันเพลียอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ทีนี้เดี๋ยวนี้เหรอ อู้หกโมงก็เอาละหกโมงหกโมงครึ่งพี่ก็ลงข้างล่างละอุ้ยมีอะไรก็ จัดการแล้วแบบคือหมายถึงว่ารู้สึกมันมันมันกระฉับกระเฉงขึ้นอะเออรู้สึกมัน
กระปรี้กระเปร่าขึ้น
alert ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออมันก็อาจจะเป็นเป็นเป็นจากที่ว่า เหมือนเหมือนว่าเราได้ เลือดลมมันเดินอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าถ้าคนแบบเลือดลมไม่เดินหรือน้ำเหลืองเสียอะไรพวกนี้มันก็เป็นอะไรได้หลายอย่างนะ
ค่ะ
หลายอย่างมากเลยอะค่ะ
ความสดชื่นกลับมาไหมพี่หลังจากที่ฝังเข็ม
มานะ ก็ก็สักสักวันที่สามนี่ก็
อืม
รู้แล้วแหละ แบบ
ค่ะ
เป็นคนจริงๆอ่ะปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่ alert อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วทีนี้เราไปที่ไปหาหมอแผนปัจจุบันใช่ไหมคะที่ว่าแบบว่าเออนอนไม่หลับหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเออสารเคมีในสมองไม่เท่ากันเขาก็ให้เรากินยา
ค่ะ ค่ะ
พอกินแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันคือ อารมณ์มันตกอะค่ะอารมณ์มันตกก็คือทำให้เราแบบ
อืม
ซึม เศร้าส้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบไม่อยากทำอะไรอะขี้เกียจมากๆอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่อยากทำอะไรไม่อยากไม่อยากทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติมันไม่ใช่เราอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เราจะกินยาตลอดชีวิตหรอ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราจะต้องเป็นอย่างนั้นหรอเพราะเพราะตัวโดยส่วนตัวเองเนี่ยยาแก้ปวดปวดหัวเนี่ยอย่างพาราเซตามอลเนี่ย
อืม
ไม่เคยกินมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
ค่ะ
และยาแก้อักเสบนี่ก็ไม่เคยกิน มาเป็นสิบสิบปีแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าถ้าถ้าถ้าสมมติว่าเราไม่สบายเจ็บคอหรืออะไรพวกเนี้ยก็จะใช้พวกฟ้าทะลายโจรอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือก็คือ ถ้าเราดูแลเขาเร็วอ่ะ เขาก็จะเขาก็จะอยู่กับเรานาน
ค่ะ คือถ้าเราดูแลตัวเองก่อนเราไม่ต้องทานยาเยอะๆหรอกใช่ไหม
ใช่คือยาน่ะก็คือนี่แหละยาก็คือเอ่อสารเคมี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเรากินยาเยอะๆสารเคมีมันก็เยอะแล้วก็ แล้วก็ตับเราก็ต้องทำงานหนัก
ค่ะ
พอตับทำงานหนักมันก็จะไปที่ไตมันก็จะเป็น ตับไตต่อเนื่องอะไรวนไปอย่างเงี้ยค่ะมีโรคโรคที่ว่าเขาจะมาเป็นแพ็กเกจอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เนี่ยสุขภาพเรายังดีอยู่
ค่ะ
สุขภาพเรายังดีอยู่แล้วก็โอเคเรารู้แล้วล่ะว่าเราควรจะรักษายังไงเราศึกษามาแล้วเราควรจะทำยังไงกับตัวเรากับชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือในเมื่อเราศึกษามาแน่นอนแล้วว่าเออวิธีการนี้แหละ ที่ที่มันจะตอบโจทย์ของเราได้เนี่ย
ค่ะ
เราก็ ให้ไวทำเลย เพราะว่าเพราะว่ามัน เวลามันเร็วมากอะ
แสดงว่าพี่นุชมั่นใจว่าทางนี้มันเป็นธรรมชาติจากตัวเราเองมันมันไม่ใช่ใช้สารเคมีอะไร
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
เข้าไปทำให้ดีขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นการแก้ที่ต้นเหตุ
ต้นเหตุใช่เป็นการแก้ที่ต้นเหตุก็คือแก้จากข้างใน
ต้นเหตุ ค่ะ
คือทุกวันเนี่ยทุกวันเนี่ย ร่างกายเราเนี่ยมันก็มีอายุของมันไปทุกวันนะเสื่อมทุกวันนะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะมันเกิดกับเรามากี่ปีเนี่ยก็เสื่อมทุกวัน
ค่ะ
อย่างผิวเราเหมือนกันถ้าเกิดไม่มีการที่ว่าเหมือนเขาผัดผิวหรือลอกเนี่ย
ค่ะ
เราจะใช้หนังชุดเดิมอยู่เนี่ย ป่านนี้มันก็คงจะนั่นแล้วนะแล้วแต่อันนี้ก็คือผิวหนังเนี่ยเขาก็จะมีระบบธรรมชาติอะระบบร่างกายเป็นระบบที่มหัศจรรย์
ค่ะ
ก็คือด้วยตัวของเขาเองเนี่ยเขาสามารถที่จะ จะรักษาตัวเขาเองได้
ค่ะ
แต่อาจจะต้องใช้เวลาแต่ถ้าสมมติว่า เราบอกว่าเออ ไม่เอาอะอยากเร็วกินยาอะไรเงี้ยมันก็อย่างเหมือนคนที่เขาปวดหัวเป็นไมเกรนหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ต้องกินยาตลอด พวกนี้ก็คือก็คือเหมือนกับว่าเขาต้องการเห็นผลเร็วไงคะต้องการแบบว่า โอ๊ยเป็นแล้วต้องหายทันที แต่จริงๆอ่ะถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะถ้าถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะจริงๆแล้วเนี่ย เอาน้ำเย็นหรือเอาอะไรเงี้ยมาล้างหน้าหรือประคบคือมันจะช่วยลดความร้อน เพราะจริงๆแล้วมันเกิดจากเรื่องของความร้อนที่ที่มันขึ้นมา มันก็เลยแบบทำให้เราปวดหัว
อืมคือคือเราต้องไปมองที่ต้นตอก่อนนะอืม
ใช่ใช่ใช่แต่มันหมายถึงว่ามันไม่ใช่ว่ามันมันคือไม่ใช่ โรคเพราะว่าโรคโรคมันต้องมีเชื้อโรค
ค่ะ
อย่างเช่นเป็นหวัดก็มีไวรัสอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ว่า
ค่ะ
ตอนนี้ที่บ้านเราเนี่ยก็คือ เบาหวานความดันเอาเบาหวานความดันอะไร แล้วก็ โรคไตเนาะจะเยอะมากใช่เพราะว่าเราคือกินพวกนี้ค่ะอาหารที่เรากินตอนนี้มันมันมันไม่ค่อยไม่ค่อยจะที่จะคลีนเหมือนแต่ก่อนนะคะ
เป็นกันเยอะมาก ค่ะ
ค่ะ
แล้วรู้สึกพอเรารู้สึกว่าร่างกายเราสดชื่นตื่นได้ตรงเวลาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วผิวพรรณพี่นุชสังเกตไหมคะว่ามันเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า
ก็ ปกติปกติเนี่ยตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ผิวผิวก็ค่อนข้างละเอียดดีอยู่แล้ว
ก็คือต้นทุนดีนะค่ะ
ใช่ต้นทุนก็ก็ก็ถือว่าดีก็ตอนนี้ก็เลยก็ก็ยังดูดีขึ้นอีก
ค่ะ
ก็เหมือนว่าอาจจะ สิบสี่ครั้งหรือเปล่าแต่ยังไม่รู้
รู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
<laughs> ขอแค่สิบแปดพอ
ค่ะ <laughs> แล้วใบหน้ารู้สึกเปลี่ยนแปลงไหมผิวที่ใบหน้าเรา
หน้าหน้าเหรอคะก็คือหน้าเนี่ยจริงๆเป็นเป็นเป็นก็มีแค่กระค่ะมีแค่กระแล้วก็รูขุมขนที่ที่กว้างเพราะเราใช้เครื่องสำอาง
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ตอน เร็วไปหน่อยเนาะเราทำงานอะไรเงี้ยก็จะใช้เครื่องสำอางตั้งแต่อายุยี่สิบกว่า
ค่ะ
ก็มันก็จะเกิดทำให้รูขุมขนเนี่ยมันมันขยายเลยแล้วก็จะมีกระอยู่เล็กน้อยแต่มันก็จางจางๆไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เรื่องเรื่องอย่างเงี้ยคือพวกนี้มันต้องใช้เวลาหมดอะค่ะ
อืม
คือคือการรักษาการรักษาแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
จะบอกว่าสามวันสิบวันแล้วให้ หายเลยอะ มันไม่ใช่
อืม
มันต้องใช้เวลาแล้วก็เราเราต้องคือเราเป็นมาตั้งนานอะ
ค่ะ
เราก็ต้องให้ใช้เวลากับมันใช่ไหม
ฟื้นฟู
ใช่ไหมคะร่างกายเราเกิดมาเนี่ยอย่างเกิดมาตั้งสี่สิบ สี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องคือคืนให้เขาบ้างคืนให้เขาเนี่ยก็คือเราต้อง เราก็ต้องแบบว่าคืนไม่ใช่แบบว่า อุ๊ยกินยานี้แล้วเธอแบบดีขึ้นเลยเด้งขึ้นเลยแบบนั่นเลยหรือแบบว่าเอออยากหน้าตึงไปร้อยไหมไปอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่
อืม
แล้วแล้วแล้วเป็นคนที่ไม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 ่ชอบการศัลยกรรม
ค่ะ
อืมอะไรอย่างนี้เลย
แต่ภายในสิบเอ็ดวันใช่ไหมภายในกี่วันเอ่ยที่ทำไป
ตอนนี้มันเป็นวันที่เก้า
อ๋อวันที่เก้ารู้สึกว่า
คือการนอน
มันรูขุมขนนี้เป็นยังไงบ้างพี่มันมันค่อยๆเปลี่ยนแปลงไหมหรือว่ายังไงเอ่ย
ตรงนี้เหรอตรงตรงนี้ก็คือมันมันก็จางๆนะอันนี้คือพี่ทา ทาครีม
ค่ะ
ทาครีมที่ของคุณหมอแล้วเนาะ
ค่ะตัวรีไวท์เนาะ
แล้วก็มี ตัวรีไวท์ค่ะ แล้วก็มีเอ่อ ครีมกันแดด ครีมกันแดดมาแค่เนี้ย
อืม เราได้ทาแป้งรองพื้นอะไรไหมคะวันนี้
ไม่ได้ลงค่ะ แล้วก็เขียนคิ้วมาหน่อย
อืม
เพื่อให้มีคิ้ว เพราะคิ้วไม่มี
<laughs>
<laughs> แล้วก็แล้วก็คือหมายถึงว่าถ้าถ้าแบบไปไหนไม่ไกลเราก็แค่นี้ก็พอแล้ว
เรารู้สึกว่ามันแต่งหน้าดีขึ้นไหมหรือว่าแต่งหน้าง่ายขึ้นไหมคะ
ก็ใช้ เวลาเวลาไปงานไปอะไรเงี้ยเราก็ต้องแต่งหน้าเนาะ
ค่ะ
เวลาถ้าไปทำงานหรือไปพบลูกค้าอะไรเงี้ย ก็ต้องแต่งหน้าเราก็
ค่ะ
เอ่อก็รู้สึกว่ามันใช้ใช้แป้งน้อยลงเนาะ
อื
<laughs> เหมือนเราใช้ใช้แป้งน้อยลง
ม
เพราะเดี๋ยวนี้ใช้เป็นแปรงปัดแล้วค่ะ ไม่ใช่ใช้พับ ใช้เป็นแปรงปัดแล้วก็
อืม
อย่างนี้เลย
มันแตกต่างกันใช่ไหม
ให้มันแป๊บเดียวมันเนียนนะ
แป้ง อืม
แต่ทีนี้ว่าเราเราก็คือแบบว่า มันมันก็อาจจะเป็นผลจากตรงนี้ด้วยหรือเปล่าอะไรมันหลายอย่างประกอบใช่ใช่การกินอาหารอะไรเงี้ยก็เกี่ยวข้องด้วย
จากข้างในนะคะรักษาจากข้างใน ค่ะ ให้พูดถึงความประทับใจของการฝังเข็มของที่นี่นิดนึงค่ะพี่ ว่ารู้สึกว่ามันตอบโจทย์เราไหมหรือว่ารู้สึกว่ามันมันมีประโยชน์กับเราแค่ไหน
ก็ อ๋อ อืม คืออย่างที่บอกนะคะว่า คือก่อนที่จะทำอะไรก็ได้ศึกษามาอย่าง แบบ ดีแล้วแล้วก็แบบมั่นใจแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็พอรู้วิธีการอยู่บ้านแล้วพอได้มาคุยกับคุณหมอ
ค่ะ
พงศธร
ค่ะ
ท่านก็ ท่านก็มีแนะนำว่าเออนี้ต้องทำอะไรต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งเออเรามาคิดดูเออใช่นะเราวัยนี้แล้วเราก็ควรจะทำนะเกี่ยวกับเออเรื่องของมดลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะคะแล้วก็แล้วก็ไอ้
ค่ะ
พี่ว่าตอนนี้ก็เริ่มตอบโจทย์เรื่องของการนอนไปได้บ้างเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือเดี๋ยวนี้ก็ถ้าปิดไฟก็จะหลับเลยแหละแต่ถึงแต่ณตอนนี้เนี่ยคือพี่ยังกินยาคู่อยู่เพราะว่าเพราะว่าเราต้องไปหาหมอแผนปัจจุบันเพื่อให้เขาลดยา
ค่ะ
แต่แต่แต่พี่คิดว่ายังไงก็ตามในอนาคตถ้าพี่ รักษาโดยรักษาจากภายในเนี่ยคือคือในเมื่อมันมีมีการที่ว่าฝังเข็มที่หัวด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นที่ศีรษะด้วยเนี่ยก็คือมันก็จะต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสารเคมีหรืออะไรนี้ที่อยู่ในสมองอยู่แล้วแหละ
ศีรษะเป็นเพราะศีรษะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นสมดุลจากภายนอกภายในสู่ภายนอก
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่มั่นใจเลยว่า พี่คงไม่ต้องกินยา ในแบบตลอดชีวิตเหมือนที่หมอพูด
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ค่ะสวัสดี
ยืนยันตัวตนนิดนึงค่ะว่าเป็นคนไข้จริงค่ะ
เป็นคนไข้ที่นี่จริงค่ะ
ก็คือ
เข้ามารักษาวันที่สิบเก้า
สิบเก้าเดือนธันวานะคะ
เดือนธันวา สอง พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
ค่ะ ครั้งแรก
ค่ะ ยืนยันนิดนึงว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ค่ะ ชื่อ ชื่ออุไรนะคะ นะคะ
ค่ะ
ทำงานอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ค่ะ
เป็นบริษัทที่อยู่นนทบุรี
พี่พูดคำสั้นๆนะคะอะไรก็ได้เกี่ยวกับที่นี่พี่อุไรจะพูดว่าอะไรขอคำเดียวค่ะพี่
ถูกคน
ค่ะ
ถูกที่
ค่ะ
ถูกเวลา
ค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะขอบคุณมากค่ะ <laughs>
มาที่นี่ค่ะ